สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ เจอเจ้าไวร้ายแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ เจอเจ้าไวร้ายแล้วครับ ลุงดำก็ดักไว้ประมาณห้าวันแล้วครับ นี่ครับ กรงดักกรงตัวนี้ก็เหมือนกรง ดักหนูทั่วๆไปครับแต่ทำใหญ่มากตรงนี้ ใหญ่มากเลยครับ ประมาณสองไม้บรรทัด วันนี้ก็เจอตัวจริงมาแล้วครับตัวนี้ นี่เจอเจ้าตัวจริงมาแล้วไปกินลูกไก่อยู่นี่ นี่ ตัวหนึ่งน้ำหนักประมาณสัก ตัวนี้ประมาณสักสิบกว่าโลนะครับผม ประมาณสิบกว่าโลเนี่ยหางยาวเพื่อเนี่ย นี่ครับ นี่คือไข่มันนะครับไข่ไม่ใช่ไข่มัน ไข่ที่เจ้าตัวนี้กินไปนะครับ นะครับกินไข่ไก่ไปนะครับ พอกินไข่ไข่ไปแล้วมันก็สำรอกออกมา พอเจอลุงดำมาก็สำรอกออกมานะครับ นี่ แต่ที่มันมากินที่นี่ต่อมันก็คือ อันนี้ครับ มันจะมีพวก น่องไก่หรือซี่โครงไก่อยู่ด้านนี้ใส่ถุงไว้ พอมันเจอลุงดำเสร็จแล้ว มันก็กลัวก็ดิ้นไปดิ้นมามันก็สำรอกไอ้ไข่นี้ออกมานะครับดักไว้ห้าหกวันแล้ว เพิ่งเจอตัวจริงตรงนี้ นี่นะครับ ตัวนี้อันตรายมากเขาเรียกเจ้าวรนุก หรือแถวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเงินตัวทองใช่ไหมครับ ตัวนี้ กินได้ทั้งในน้ำบนบกครับตัวนี้ ตาเนี่ยเป็นบอกๆแล้วบอกไปดินมาแล้ว นี่ ตัวนี้ก็กินไปวิ่งมานี่ครับเราเห็น ตัวมันนะครับ นี่นะครับ นะครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่ครับนี่ ลุงดำก็ทำกรงใหญ่เนี่ยพอมันมาลัก ไก่ลุงดำไปหลายเที่ยวแล้วนะครับผม ไก่ลุงดำไปหลายเที่ยวแล้วนะครับ นะครับเราจะเทียบกับกระถังไอ้พวกเนี่ยใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย ดูหัวมันอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุงดำก็เอาไปปล่อยนะครับปล่อยตามแหล่งน้ำไกลๆบ้านลุงดำหน่อย เดี๋ยวถ้าปล่อยไว้แถวนี้สงสัยลุงดำจะหมดไก่ไปหลายตัวนะครับ มันกินลูกไก่ลูกเจี๊ยบหมดเลยนะครับ ไข่ไก่อะไรมันกินหมดเลยนะครับตัวนี้ครับ เจ้าวรนกหรือเขาชาวบ้านเรียกว่าตัวเงินตัวทองนะครับ หรือพี่พี่เฮียของเรานี่เองนะครับ นะครับเดี๋ยวลุงดำจะเอาใส่รถกระบะ ไปปล่อยกลางทุ่งเลยนะครับ กลางทุ่งที่เหมาะสมเขาเขาอยู่นะครับ แต่คงไม่ข้ามหรอกอาจจะไปปล่อยห่างจากนี้สัก สองกิโลสามกิโลนะครับ คลิปนี้พอกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม